สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาสัมผัสประสบการณ์ความงาม และสุขภาพเหนือระดับที่ Absolute Health Clinic กันนะคะ คลินิกนี้ให้บริการระดับพรีเมียมสำหรับผู้ที่ต้องการดูแลตัวเองแบบครบวงจรค่ะ จะได้สวยฉ่ำ and glow like a queen เปล่งประกายอย่างมั่นใจในแบบของคุณ ให้คุณสวยสง่าและมั่นใจในทุกมิติ ใครกำลังมองหาที่ดูแลตัวเองแบบจัดเต็มนะคะ ห้ามพลาดที่นี่เลย สวัสดีค่ะอานาอีสพลอยแพลิงแวนนีนะคะ หรือว่าน้องอีสนั่นเอง ปัจจุบันนะคะอีสทำงานเป็นโค้ชจิตวิทยา แล้วก็ตอนนี้รับงานถ่ายแบบ แล้วก็กำลังประกวด Miss Wellness World Thailand 2025 ด้วยค่ะ ที่อีสเลือก Absolute Health Clinic นะคะ ก็เพราะว่ารู้สึกว่าที่นี่มีครบทุกอย่างเลย อีสอยากรักษาตัวเองจากข้างในดูแลสุขภาพ แล้วก็อยากเพิ่มความสวยให้ตัวเองด้วยค่ะ ที่นี่ทีมงานน่ารักทุกคนก็เลยรู้สึกว่าที่นี่คือที่ที่ใช่ของเรา ค่ะของอีสนะคะมีการเติมขมับไปเคยสังเกตมาว่าเวลาถ่ายรูปข้างซ้ายกับข้างขวาหน้าฝั่งหนึ่งจะดูละมุนและหวานกว่า คุณหมอก็เลยแนะนำให้เติมขมับไปให้มันเท่ากันนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าหน้า balance มากขึ้น แล้วก็ถ่ายรูปสวยทุกมุมเลยค่ะค่ะของอีสนะคะก็จะมีตัว IV drip เป็นวิตามินซีเข้มข้นนะคะ แล้วก็จะมีตัว liver detox ไปด้วย จะได้ดูแลสุขภาพแล้วก็สวยจากข้างในและข้างนอกไปด้วยกันค่ะ และอีสก็ได้ทำโปรแกรมเลเซอร์ไปด้วยนะคะ เป็นเลเซอร์ขนรักแร้จะได้ยืนบนเวทีแล้วก็สวยทุกมุมค่ะ ของอีสนะคะอีสรู้สึกว่ามีความเป็น professional และมืออาชีพมาก ๆ เลยค่ะ ตั้งแต่เข้ามาที่ประตูข้างหน้าจนกลับไปนะคะ รู้สึกว่าเขาดูแลเราเต็มที่มาก ๆ เลย แล้วก็เวลามาที่นี่นะคะ รู้สึกว่าเราผ่อนคลายได้เต็มที่มาก ๆ เลยค่ะ สำหรับอีสนะคะ งานปัจจุบันก็คือเป็นโค้ชจิตวิทยา ซึ่งเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตมากๆเลย แล้วอีสคิดว่าสุขภาพเนี่ยมันต้องมีครบทุกอย่าง สุขภาพร่างกาย จิตแล้วก็จิตวิญญาณด้วย ซึ่งอีสรู้สึกว่าการที่เรามา Absolute Health Clinic เนี่ยมันช่วยให้เราส่งเสริมสุขภาพครบทุกด้านหมดเลยค่ะ แล้วก็เหมาะกับการประกวด Miss Wellness World ด้วยกัน เริ่มกันที่การปรึกษาความงามกับคุณหมอกันก่อนเลยค่ะ คุณหมอที่นี่ใจดีมาก ให้คำแนะนำอย่างละเอียดตามปัญหาของแต่ละคนเลยค่ะ คุณหมอที่ดูแลด้านความสวยงามของอีสนะคะ ก็คือคุณหมอนัทนั่นเอง คุณหมอจะเน้นการตรวจอย่างละเอียด ประเมินรูปหน้าและสุขภาพของเรา เลือกทรีทเมนต์ที่เหมาะสม คุณหมอใส่ใจมากๆเลย แล้วก็มีเวลาให้เราถามคำถาม จะได้ลดความกลัวลงไปได้เยอะเลยค่ะทรีทเมนต์ที่เราจะทำในวันนี้นะคะ ก็คือการฉีดฟิลเลอร์ปรับรูปหน้า และ IV drip ผิวกระจ่างใส ก่อนทำทรีทเมนต์เราจะมาเริ่มจากการแปะยาชาก่อน เพื่อลดความเจ็บและเพิ่มความสบายใจค่ะ จะบอกว่าคุณหมอมือเบามากๆเลยค่ะ ค่อยๆ ฉีด ค่อยๆทำไปทีละจุด ทำให้เราไม่กลัวและไม่เจ็บอย่างที่คิดเลยค่ะ ผลลัพธ์ออกมาก็คือสวยงามมาก ถูกใจสุดๆ แล้วที่สำคัญนะคะ แทบไม่บวมเลย Liver Detox ตัวนี้นะคะ จะช่วยเติมสารสกัดที่จะเพิ่มความกระจ่างใสให้ผิวของเรา และยังช่วยกำจัดของเสียตกค้างในตับด้วยค่ะ เวลาอีสมาที่นี่นะคะอีสก็จะทำตัวนี้เป็นหลักเลย เพราะเราเองต้องออกรอบและเจอแดดบ่อย ในฐานะที่เป็นโค้ชนักกอล์ฟนะคะทำแล้วช่วยฟื้นฟูผิวได้เร็ว ชอบมากๆเลยค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะเป็น High Dose วิตามินซีทำคู่กันแล้วผิวใสผิว glow aura มากเลยค่ะ แต่ว่าไม่ได้มีแค่สูตรความงามอย่างเดียวนะคะ ยังมีอีกหลายสูตรมากๆเลยอีสแนะนำให้รีบเข้ามาเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้รู้สึกประทับใจมาก ๆ เลยกับความเป็นมืออาชีพ ตอนนี้รู้สึกมั่นใจมากขึ้น สวยขึ้น แล้วก็รู้สึกออร่ามาก ๆ เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้า you want to glow like a queen ไว้เข้ามาที่ Absolute Health Clinic ค่ะ